เฮ้ย มันยังตามอยู่ไหมวะ
มันคงไม่ตามมาแล้วแหละ วิ่งมาไกลขนาดนี้ แม่งเอ้ย กูอุตส่าห์บุกไปถิ่นมัน ช็อปสักตัวยังไม่ได้เลย
นั่นสิวะ เซ็งเลยว่ะ เฮ้ย ใครโทรมาวะ ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลไอโก
มีอะไรพี่
มาเจอกันที่โรงพยาบาลหน่อยดิ ตอนนี้น้องสาวกูเข้าโรงพยาบาล
ได้พี่ เดี๋ยวผมไป แค่นี้แหละ
เฮ้ย กูขอกลับบ้านก่อนนะเว้ย เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้
เออ โชคดีเพื่อน พรุ่งนี้เจอกัน
ขอแสดงความเสียใจกับทางญาติด้วยนะครับ